รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปอาจมีภาพและหาเสียงที่ไม่เหมาะสมผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำนะครับ episode นี้จากคุณก้าวุฒิพรนะครับ at the ซี ดี Family โอ้โหอะไรนี่กูปลื้มเลยติดตามกูตั้งแต่ชื่อยังเป็นชื่อช่องเก่าอยู่เนี่ย <laughs> ขอมาเรื่องแมงมุมแม่ที่มีพิษหน่อยครับอ๋อโอเคแก๊งแม่ม่ายอะเนาะจัดไปครับแค่พูดคำว่าแมงมุมเนี่ยเรียบร้อยเอาเอาเอาให้หมด <laughs> กูต้องฆ่ามันให้เหี้ยน <laughs> ไม่เอาไว้หรอกในบ้านกูเนี่ย <laughs> เอ้ยเตรียมเตรียมพวกมึงเตรียมให้หมดกูจะจีพวกมึงให้แหลกลานไปเลย <laughs> กูเกลียดแมงมุมเอาจริงๆคือกูตายตั้งแต่โดนสเปรย์แล้วไม่อีดอก ถ้าพูดถึงแมลงมีพิษที่อันตรายอันดับต้นๆของโลกแล้วล่ะก็เนี่ยนะครับมันก็คงจะหนีไปไม่พ้นกับพวกแมงมุมแม่ม่ายดำกันเลยใช่ไหมล่ะครับแต่อันที่จริงแล้วโลกของเราใบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแต่แม่ม่ายดำเพียงชนิดเดียวหรอกนะครับที่อันตรายเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายแม่ม่ายอยู่ว่าแต่ว่าทำไมแมงมุมพวกนี้มันถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ม่ายกันเนี่ยเอาเป็นว่าวันนี้วิชาเกินสัตว์โลกของพวกเราวันนี้จะพาไปดูในกลุ่มของแมงมุมแม่ม่ายกันนะครับ และนี่คือรายการวิชาเกินสัตว์โลก อี พี นี้เป็นโลกของแมลงกันนะหนูๆอืมแต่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  ความพอใจส่วนตัวล้วนๆนะนี่ขอโทษนะครับหนูๆ อ่า ในที่สุดก็ต้องมาถึงแมงมุมกันอีกแล้วนะครับ <laughs> ต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าจริงๆเมื่อก่อนพี่เยเป็นคนที่กลัวแมงมุมมากๆเลยนะยิ่งไอ้เป็นในพวกตัวโตๆขนยุบยับนี่ยิ่งน่ากลัวเลยอืมแต่วันนี้ก็คงต้องปัดตกไปนะครับเพราะแมงมุมที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้ตัวโตเลยแต่มันถือได้ว่าเป็นแมงมุมที่ตัวเล็กสเปคแรงมากๆเลยนะครับเพราะว่าพิษเนี่ยโคตรโหดเป็นอันดับต้นๆของอาณาจักรแมลงเลยอ่าแล้วคือประเด็นมันก็อยู่ตรงนี้ไงครับไอ้แมงมุมพวกนี้ในเมื่อพวกมันตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยแสดงว่าพวกมันก็อยู่ได้ทุกซอกทุกมุมตามบ้านเราได้เลยใช่ไหมล่ะครับ <laughs> มันอยู่ตรงนี้แหละประเด็นเนี่ยนะคือถ้าวันใดวันหนึ่งกูนอนอยู่ดีๆไต่มากัดคอกูเนี่ยกูนอนเป็นผักตายคาที่เลยนะ <laughs> ว่าก็ว่าเถอะนะครับจริงๆแล้วแมงมุมพวกนี้มันก็เป็นสัตว์ที่ทำให้มนุษย์อย่างพวกเราวีดไว้กันได้พอตัวแหละนะอือหือแล้วถ้าเป็นสำหรับบางคนเนี่ยนะครับเจอทีนี่มีบ้านแตกกันบ้างแหละ
Okay.
<laughs> อย่างข้างบ้านพี่เนี่ยวีดไว้กันใหญ่เลยกูนึกว่าใครโดนแทงแม่เจอแมงมุมตัวกระตือเดียวแต่ก็นั่นแหละเนาะ reaction สำหรับคนบางคนสำหรับสัตว์พวกนี้มันไม่เหมือนกันนะครับโอ้ <laughs> ถึงกับต้องใช้อุปกรณ์ก่อสร้างกันโอ้โหแบบนี้กูย้ายบ้านเถอะเผาบ้านทิ้งเลยสัตว์กูไม่กลับเข้าไปแล้ว เอาเป็นว่าวางกระป๋องกาวลงแล้วก็ใจเย็นๆกันก่อนนะครับเพราะมันก็เป็นแค่สัตว์ร่วมโลกกันนั่นแหละวันนี้พวกเราก็จะมาทำความรู้จักของพวกมันอย่างลึกซึ้งกันเลยดีกว่านะนะ เอาจริงๆแล้วคือต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าแก๊งแมงมุมที่อยู่ในกลุ่มของแมงมุมแม่ม่ายเนี่ยมันก็มีหลากหลายชนิดเลยนะครับแต่ตัวชูโรงที่คนรู้จักเยอะจริงๆเนี่ยก็คือพวกแมงมุมแม่ม่ายดำนั่นเองเพราะว่าด้วยความที่เป็นแมงมุมที่ตัวเล็กแต่มีพิษร้ายแรงถึงขั้นกับเอาชีวิตมนุษย์ได้เลยเนี่ยนะครับก็ลองคิดกันดูนะครับว่าแมงมุมตัวกระตือเดียวแค่นี้กัดทีนึงปล่อยพิษใส่คนตัวใหญ่ๆทียังแทบช็อกเลยอะนะมันไม่ได้เหมือนกับในหนังหรอกนะครับที่แม่งโดนแมงมุมกัดปุ๊บจะมาพร้อมกับพลังที่ใหญ่ยิ่งกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> ที่จริงเป็นแค่หื่นแม่งมัวแต่ถ่ายรูปนมแล้วก็โดนแมงมุมกัดที่มือเนี่ยประเด็นก็คือหลังจากโดนกัดพี่พาร์เกอร์เสือกกลับไปนอนที่บ้านตื่นเช้ามาอีกวันนึงมีพลังพิเศษเฉยถ้าเป็นคนจริงๆนี่มึงหลับไหลตายไปแล้วนะโอ้ what the fuck อ่ะ <laughs> แซะเข้ามาพอแล้วนะครับเรากลับมาเข้าเรื่องแมงมุมกันดีกว่าเนาะแก๊งแมงมุมในกลุ่มของแมงมุมแม่ม่ายเนี่ยนะครับพวกมันเป็นแมงมุมที่อยู่ในวงเตริเดียดีนะครับแล้วถ้าจะเจาะจงลึกๆในกลุ่มของพวกแมงมุมแม่ม่ายเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องเป็นแมงมุมที่อยู่ในสกุลของ Latrodectus นะครับซึ่งแมงมุมที่อยู่ในสกุลนี้ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับซึ่งแมงมุมในสกุลนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วตัวเมียจะมีขนาดใหญ่และก็มีสีที่สวยกว่าเข้มกว่าตัวผู้นะครับเนี่ยไอตัวเมียที่เรากำลังดูอยู่นี่คือตัวใหญ่ๆนะครับส่วนตัวที่ขยมอยู่ข้างบนนั่นคือตัวผู้เอ้ากำลังเข้าได้เข้าเข็มกันเลยนี่หว่านี่พวกพี่กาดซัดกันได้แต่ต้นคลิปเลยนะครับอืมเอาจริงๆในกลุ่มของแมงมุมพวกนี้คนส่วนใหญ่แล้วก็จะมักจะได้เห็นแต่ตัวเมียนั่นแหละนะครับเพราะตัวเมียเนี่ยมันตัวใหญ่กว่าแล้วมันก็เห็นได้ชัดเจนกว่าเพราะสีสันของพวกมันนั้นสดใสกว่าเยอะเลยคือเอาจริงๆแล้วในกลุ่มของแมงมุมแม่ม่ายเนี่ยนะครับที่มันได้ชื่อว่าแม่ม่ายนะก็เป็นเพราะว่าในกลุ่มของแมงมุมพวกนี้เนี่ยตัวเมียมันบ้ากินผัวตัวเองอะนะ
วายชอบกินผู้ชายคนละผู้ชายไหม
สงสารแมงมุมตัวผู้ในกลุ่มนี้นะครับเกิดมาแค่มีหน้าที่ปี้ถ้าหนีไม่ทันก็โดนแดก <laughs> ก็นั่นแหละเนาะครับตัวผู้มันตัวกระตือเดียวเนี่ยมันจะไปสู้ตัวเมียได้ยังไงล่ะใช่ไหมตัวมันขนาดแตกต่างกันเยอะเลยอะนะเอาจริงๆแล้วคอนเซปต์สโลแกนแบบนี้นี่พี่คุ้นหูคุ้นตามากเลยนะครับเคยดูหนังอยู่เรื่องนึงเมื่อก่อนชื่อเรื่องนอบิทเนี่ยเคยดูไหม <laughs> สามีตัวนิดเดียวแต่ภรรยาตัวเบ้อเร่อเลยแมงมุมในกลุ่มแม่ม่ายเนี่ยนะครับจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เขาค้นพบกันมากกว่าสามสิบกว่าสายพันธุ์แล้วนะครับแล้วก็กระจายพันธุ์อยู่ทั่วโลกเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแมงมุมต่างถิ่นหรือว่า alien species นะครับมันมากับการขนส่งการชิปปิ้งทางลงทางเรืออะไรแบบเนี้ยซึ่งแมงมุมอพยพพวกนี้ก็มาจากหลากหลายสัญชาติหลากหลายประเทศเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรมั่งนี่ไอตัวนี้เลยนะครับแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลคาดว่ามาจากแถวแอฟริกานะส่วนตัวนี้แมงมุมแม่ม่ายหลังแดงเขาว่ากันว่ามาจากออสเตรเลียละส่วนตัวนี้แมงมุมแม่ม่ายหลังเพลิงเขาว่ากันว่าต้นกำเนิดมาจากอินเดียนะครับไอ้เจ้า Black Button Spider ตัวนี้ก็อยู่ในกลุ่มแม่ม่ายนะครับจากแอฟริกาเนาะเขาว่ากันนะส่วนตัวนี้ไม่รู้ชื่อสามัญอะไรพี่รู้แต่ชื่อวิทย์นะครับมาจากแถบอาร์เจนตินาส่วนตัวนี้แมงมุมแม่ม่ายเมดิเตอร์เรเนียนนะครับรู้จักกันในชื่อขำๆว่าแมงมุมแม่ม่ายดำยุโรปแต่นี่เลยนะครับเด็ดสุดแล้วแมงมุมแม่ม่ายดำมาถึงไทยแล้วนะครับจริงสายพันธุ์นี้เขาว่ากันว่ามันมีต้นกำเนิดอยู่แถวแคนาดาอยู่แถวอเมริกานู่นนะครับมันเข้ามาในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วก็เข้ามาในโซนสัตว์เลี้ยงสัตว์แปลกนี่แหละคือพอหลุดออกมาจากที่เลี้ยงปุ๊บมันแพร่พันธุ์กันได้เยอะแยะเลยนะครับไอ้แมงมุมพวกนี้มันปรับตัวโคตรเก่งเลยอะนะอือหือแล้วต้องขอบอกเลยนะครับว่าไอ้แมงมุมพวกนี้มันปรับตัวอยู่ได้ทุกสถานภาพทุกสถานที่เลยอะนะครับจับตัวหาเหวอะไรก็แดกได้หมดเลยแถมไอ้พวกนี้ยังผสมพันธุ์ไวออกลูกออกหลานเยอะอีกต่างหากนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไรโอ้ฆ่าตัวตายชัดๆเลย ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับว่าในอาณาจักรแมลงเนี่ยการแข่งขันการเอาชีวิตรอดเนี่ยมันโหดร้ายสุดๆไปเลยอะนะครับดังนั้นแมงมุมตัวน้อยไร้ทางสู้พวกนี้มันจึงจำเป็นที่จะต้องมีพิษเอาไว้ป้องกันตัวกันบ้างแหละเนาะโอ้โหเหยื่อแต่ละตัวของพี่นี่เบ้งๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย <laughs> จริงๆแล้วเทคนิคหลักๆของแมงมุมแม่ม่ายพวกนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการใช้พิษหรอกนะครับในการล่าเหยื่อเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการใช้ใยอันเหนียวและยืดหยุ่นของพวกมันต่างหากล่ะในการพัฒนาการเหยื่อแต่ละครั้งเนี่ยนะครับพอจับเหยื่อได้อยู่หมัดแล้วพี่แกถึงจะค่อยๆเข้าไปบรรจงกัดเพื่อปล่อยพิษเข้าไปย่อยสลายเนื้อเยื่อของเจ้าสัตว์พวกนี้เพื่อเป็นอาหารของพวกมันนะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ยนิสัยของแมงมุมพวกนี้ไม่ได้เอะอะอะไรก็กัดเอะอะอะไรก็กัดหรอกนะครับคือในแต่ละครั้งที่จะเข้าไปใกล้เหยื่อเพื่อกัดเนี่ยพี่แกก็เสี่ยงเหมือนกันนะนะดูสิอย่างเหยื่อตัวนี้คือ coral snake นะครับถ้าโดนมันกัดเนี่ยแมงมุมก็ไม่น่าจะรอดเหมือนกันแหละเนี่ยจิ้งหลงจิ้งเหลนตัวใหญ่ๆเนี่ยคิดดูนะครับแมงมุมไม่ใช่อยู่ๆจะวิ่งเข้าไปกัดได้เลยนะมันจำเป็นที่จะต้องใช้ใยเพื่อพันธนาการพวกนี้ก่อนหลังจากปลอดภัยแล้วถึงจะค่อยๆเข้าไปกัดนะนะคือเอาเข้าจริงๆแล้วแมงมุมพวกนี้มันไม่ได้ดุร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับการป้องกันตัวหลักๆของพวกมันนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการหนีซะมากกว่านะครับจริงๆแล้วร่างกายของแมงมุมพวกนี้มันค่อนข้างที่จะเปราะบางเลยด้วยซ้ำนะครับคือถ้าโดนเข้าถึงตัวแล้วโดนจับโดนจิ้มโดนบีบโดนบี้เนี่ยก็แตกตายได้ง่ายๆเลย
Okay.
โอ้ ในเวลาที่แมงมุมพวกนี้มันถูกคุกคามจวนตัวเข้าจริงๆเนี่ยพวกมันไม่ได้จะกัดเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วพวกมันจะใช้ใยในการป้องกันตัวหรือไม่ก็แกล้งตายซะมากกว่านะครับการกัดเนี่ยจะเป็นทางออกสุดท้ายอะนะครับเพราะแมงมุมพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีพิษอะไรเยอะหรอกนะครับที่ไม่เยอะเนี่ยหมายถึงในเรื่องของปริมาณนะครับเพราะแมงมุมพวกนี้มันตัวกระตือเดียวมันผลิตพิษได้นิดเดียวส่วนใหญ่แล้วมันจะเก็บไว้ล่ามากกว่าแต่ถึงแม้ว่าพิษจะมีน้อยนะครับแต่ถ้าโดนกัดทีแล้วบอกเลยนะเต็มเม็ดเต็มหน่วยแน่นอนนะครับพิษไอแมงมุมพวกนี้เนี่ยมันแรงมากๆเลยโดยพิษของแมงมุมแม่ม่ายพวกนี้แล้วส่วนใหญ่จะเป็นพิษที่ออกผลต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับมันจะทำให้ผิวหนังตายมีเลือดออกตามอวัยวะภายในต่อมน้ำเหลืองในบริเวณใกล้เคียงเช่นรักแร้ขาหนีบมีอาการอักเสบแล้วก็ปวดบวมแล้วนอกจากบริเวณที่โดนกัดนั้นจะปวดบวมแล้วก็ยังมีอาการแทรกซ้อนอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้ปวดหัวอาเจียนอะไรก็โอ้ที่หนักสุดเนี่ยคือหายใจไม่ออกหายใจลำบากถึงขั้นตายได้เลยนะครับ และในกลุ่มแมงมุมแม่ม่ายนั้นพิษที่อันตรายที่สุดก็อยู่ที่แมงมุมแม่ม่ายดำนั่นเองนะครับครองแชมป์เลยมาหลายสมัยแล้วโดยแมงมุมแม่ม่ายดำนั้นก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือตรงใต้ท้องของพวกมันนั้นจะมีลายสีแดงที่เป็นรูปเหมือนกับนาฬิกาทรายอยู่นั่นเองนะครับอืมนี่ไงนาฬิกาทรายสีแดงชัดเจนไหมล่ะครับแมงมุมในกลุ่มของแมงมุมแม่ม่ายพวกนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วตัวที่สามารถทำอันตรายมนุษย์อย่างพวกเราได้เนี่ยจะเป็นตัวเมียนะครับเพราะว่าตัวเมียของแมงมุมแม่ม่ายพวกนี้เนี่ยมันตัวใหญ่แล้วก็มีเขี้ยวที่ใหญ่พอจะสามารถกัดทะลุผิวหนังของมนุษย์อย่างพวกเราได้ส่วนสำหรับตัวผู้ก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับตัวกระตุ้ยเดียวกัดนิ้วคนไม่เข้าหรอกนะปกติแล้วแมงมุมแม่ม่ายดำพวกนี้มันเป็นแมงมุมประจำถิ่นอยู่แถวทวีปอเมริกาโน่นนะครับในแมงมุมตัวเมียตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะมีขนาดตัวได้ราวๆถึง สิบสี่ถึงสิบหกมิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับในขณะเดียวกันตัวผู้ของแมงมุมพวกนี้เนี่ยมีขนาดตัวแค่หนึ่งในสามของตัวเมียเองเวลาที่จะเข้าไปผสมพันธุ์กับตัวเมียเนี่ยก็ต้องแอบย่องเข้าไปนะครับไม่งั้นตัวเมียจะเข้าใจผิดนึกว่าเป็นเหยื่อจับกินได้เปล่าๆอดปั๊มปั๊มซะก่อนตายเซ็งเลยแต่ถึงแม้ว่าจะพูดอย่างนั้นก็เถอะนะครับมันไม่ได้หมายความว่าแมงมุมตัวผู้ทุกตัวเนี่ยมันจะตายเพราะว่าโดนตัวเมียจับกินหมดหรอกนะครับบางตัวถ้าหนีออกมาทันนี่ก็ฟินเลยอะนะ <laughs> แต่ถ้าตัวไหนที่ติดลมนานเกินก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับโดนจับแดกอาจจะเรียกได้เลยนะครับว่าเป็นช่วงนาทีที่มีความสุขที่สุดของแมงมุมตัวผู้แล้วก็เสี่ยงชีวิตที่สุดของแมงมุมตัวผู้เลยนะครับ <laughs> ด้วยวิธีการผสมพันธุ์ของแมงมุมพวกนี้ก็เหมือนแมงมุมทั่วไปนั่นแหละครับตัวผู้เนี่ยจะมีอวัยวะที่เหมือนกับนมอยู่ตรงขาคู่แรกเอาไว้สอดใส่อวัยวะเข้าไปในตัวเมียเพื่อฉีดน้ำเชื้อและตรงช่องรับน้ำเชื้อของตัวเมียเนี่ยก็จะอยู่ตรงท้องอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับแต่พูดตรงๆเลยนะครับว่าพี่เยียประทับใจอวัยวะสืบพันธุ์ของแมงมุมตัวผู้สายพันธุ์นี้มากเลยนะครับเหมือนสปริงโจเลยเห็นไอ้จูเกลียวแล้วคิดถึงเป็ดเลย <laughs> ว้ายอีดอกมาเกาะกูทำไมเนี่ยแมงมุมโดยหลังจากที่แมงมุมตัวเมียได้รับน้ำเชื้อจากตัวผู้แล้วเนี่ยนะครับพวกมันก็จะไปหาที่วางไข่โดยที่พวกมันวางไข่ออกมาแล้วพวกมันก็จะใช้ใยของพวกมันปกคลุมเพื่อปกป้องคุ้มครองไข่ของพวกมันนะครับแล้วในเมื่อถึงเวลาฟักตัวของลูกๆของพวกมันเนี่ยออกมาทีนึงก็เป็นร้อยเลยนะครับไม่ต้องสืบเลยยุบยับแน่นอนโอ้ยพุทโธธรรมโมสังโฆอย่ามาเกิดแถวบ้านกูละกันกูไปไรดอก อืมก็นะแมงมุมก็คือแมงมุมอ่ะนะครับคนไหนจะเกลียดคนไหนจะชอบก็แล้วแต่รสนิยมอ่ะนะครับอืมโดยอย่างแมงมุมแม่ม่ายดำนี่ไม่ใช่แมงมุมป่าแล้วด้วยซ้ำนะครับปัจจุบันนี้แมงมุมพวกนี้อยู่ตามบ้านตามเรือนคนเนี่ยใต้เก้าอี้ก็มีก็นั่นแหละนะครับประเด็นหลักๆนั่นก็คือแมงมุมพวกนี้เนี่ยมันมาหากินตามบ้านตามเรือนคนเพราะว่ามันมีไฟล่อแมลงเยอะนั่นเองนะครับแล้วบ้านใครรกๆไม่ค่อยทำความสะอาดเนี่ยนะแมงมุมพวกนี้มันก็อยู่กันแบบเปรมปรีสีสุขเลยและสำหรับคนไหนที่ไม่ค่อยโอเคกับสัตว์จำพวกนี้เนี่ยก็หมั่นทำความสะอาดบ้านปัดกวาดหยักใยบ่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ลดการเผชิญหน้ากับแมงมุมพวกนี้ในชีวิตประจำวันนะนะเพราะว่าถ้าเผลอๆตัวไหนเข้ามาอยู่ใกล้กับพวกเราแล้วเนี่ยนะครับพวกมันมีอายุยืนยาวได้ถึง หนึ่งถึงสาม ปีเลยนะครับและในช่วงเวลานั้นจะออกลูกไม่รู้กี่ครอกก็ไม่รู้แหละ ไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับอืมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็คาดว่าเพื่อนๆหลายๆคนจะได้เรียนรู้ชีวิตเกี่ยวกับเจ้าแมงมุมพวกนี้กันไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วหลังจากนี้ถ้าใครจะไปหาวิธีอยู่ร่วมกันอย่างปลองดองกับสัตว์พวกนี้หรือว่าถ้าเห็นปุ๊บวิสามันปั๊บก็แล้วแต่รสนิยมเลยนะครับพี่ยังไม่ว่ากันนะนะเลี้ยงน้องเบียดไปกินแมงมุมก็ดีนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเบียดดราก้อนที่บ้านก็ใช้ปืนกาวยิงแม่งเลย <laughs> มันใส่มันต้องซ้ำอีกดอก
Why you bully me?
แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้รายการวิชาเกินสัตว์โลกของพี่เยด้วยนะครับสำหรับวิชาเกินสัตว์โลกตอนหน้าจะทำเกี่ยวกับเรื่องตัวอะไรนั่นอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ
Try and keep it on the carpet. It's like she's trying to cough something up. Shall I get it, shall I get it back on the carpet?